พอผู้เฒ่าปั่นจักรยานมาฮอดหม่องนี้ครับ เห็นร้านกาแฟแปลกๆ ลองเข้าไปชิมเบิ่ง ร้านเพิ่นชื่อว่าหน้าต่างคอฟฟี่ ร้านเพิ่นปลูกเป็นบ้านชั้นเดียวครับ เอาหน้าต่างมาประดับด้านหน้า จึงตั้งชื่อตามลักษณะของบ้านคือหน้าต่างคอฟฟี่ ออกไปข้างใน สไตล์วินเทจนะ สะสมของเก่า นี่ เครื่องชงกาแฟก็เป็นเฉพาะของหน้าต่างเลยนี่เอ้า โอ้ เป็นเครื่องแมนนวล ลองวัด เอาท่าดีเว้ย กาแฟ เป็นเครื่องแมนนวลหม่องนี้ แต่ว่าน้ำร้อนมันก็ต้มจากกาคือเก่า ขายกระจอกละ50 บาท ถือโอกาสโฆษณาประชาสัมพันธ์เลยครับ นายกเทศมนตรีตำบลหนองแปนเบอร์ 3ครับพี่น้อง
โอเคเบอร์ 3
ขอบคุณครับ ปั่นจักรยานมาเมื่อยๆก็มาแวะด้วยครับพี่น้อง ร้านกาแฟอยู่ข้างถนนนี่แหละ ถนนขอนแก่นโพนทอง ก่อนสิฮอดทางเลี้ยวเข้าบ้านหนองแปน บ้านโนนศิลา มาทางยางตลาดก็อยู่ทางขวามือครับ ออกจากบ้านหนองแปนหรือบ้านโนนศิลาเลิงมาก็อยู่ฝั่งซ้ายมือเลี้ยวเข้ามาเลย โอ้โห เข้มข้น เข้มข้น เข้มข้นแล้วก็กลมกล่อม อันนี้หวานปกติ สรุปว่าแซ่บครับพี่น้อง ยกนิ้วให้ หายเมื่อยแล้ว ไปต่อ ไป สวัสดีครับ
โอเค เบอร์ 3
ขอบคุณครับ
ครับผม
เบอร์ 3 เบอร์ 3 เด้อครับเด้อ
เบอร์ 3 นี่ครับผม นี่
ครับ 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 เรื่องขาวสะอาด
โอเคครับ เบอร์ 3
สู้ๆ
เบอร์ 3 ครับ เบอร์ 3 อาจารย์สุรัตน์
ขออนุญาตเด้อ ผมเอาแบบนี้เด้อ
ครับผม
แจกผู้มาซื้อครับ ก็แล้วคิดว่ามันสิยากนำแกะหอยนี่แหละ โอเคครับเบอร์ 3โอเคเบอร์ 3ขอบคุณครับผมอย่าลืมนะครับพี่น้องโอเคเบอร์ 3
โชคดีครับโชคมันครับครับผม
ครับผม เบอร์ 3ครับ
วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ที่จะถึงนี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา ขอเชิญชวนพี่น้องบ้านเฮาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองแปนโปรดเลือกเบอร์ 3 เลือกกระผม นายสุราปรีชา บุญแสนยศ หรือครูสุราปรีชา เป็นนายกเทศมนตรีตำบลหนองแปนคนใหม่ เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เด้อพี่น้องเด้อ